สวัสดีค่ะ พบกับอภิสราอีกครั้งนะคะในช่วงกลางวันนี้ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมกับรายการ Hua Seng Heng News Update ค่ะ วันนี้จะมีอะไรมาอัปเดตนะคะ สามารถติดตามชมกันได้เลยนะคะ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงกลางวันนี้ค่ะ ก็ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะคะ จากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ เนื่องจากว่าภายหลังจากที่ยังคงไม่มีสัญญาณความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐค่ะ เพื่อเยียวยาเศรษฐกิจอันได้ผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ในขณะที่นักลงทุนก็ซื้อดอลลาร์มากยิ่งขึ้นนะคะ จากความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า รอบใหม่ในยุโรปและสหรัฐที่รุนแรงมากขึ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะในสหรัฐยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รายใหม่นะคะทำสถิติใหม่เพิ่มขึ้นในระดับสูงสุดที่ แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย รายในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ รวมถึงด้านฝั่งฝรั่งเศสก็เช่นกันนะคะ ทั้งนี้ในขณะที่สเปนค่ะก็ได้มีการประกาศภาวะเศรษฐกิจฉุกเฉินทั่วประเทศนะคะ รวมถึงอิตาลีค่ะ ได้มีการออกมาตรการ จำกัดนะคะโควิดค่ะอย่างเข้มงวด สำหรับคืนนี้นะคะสหรัฐมีการเปิดเผยยอดขายบ้านใหม่เดือนกันยายนตลาดคาดการณ์ว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมาสู่ระดับ หนึ่งจุดศูนย์สองห้า ล้านยูนิตค่ะ ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าเคลื่อนไหวในกรอบแคบ ซึ่งราคาทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ และมีแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ดอลลาร์ ส่วนค่าเงินบาทค่ะมีแนวโน้มที่อ่อนค่า ส่วนทองคำแท่งในประเทศเคลื่อนไหวในกรอบ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทค่ะ และวันนี้ค่ะก็ได้หมดเวลาของอภิสราแล้วค่ะ สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Facebook ตามท้ายรายการ พบกันใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ